รถจักรยานยนต์สกูตเตอร์ที่เน้นความประหยัดเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ และนอกจากนั้นยังอัดแน่นด้วยฟีเจอร์ล้ำๆมากมายครับ ตามสไตล์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ SUZUKI ครับ ประหยัดคล่องตัวและยังสวยงาม สง่างามตามสไตล์รถหรูครับ กับ All New SUZUKI Burgman Street ครับ อีกหนึ่งรุ่นครับ กับการเปิดตัวในวันนี้นะฮะต้องบอกว่าตอนที่เราเปิดตัวออกไปนะครับ พอน้องๆสาวสวยของเราเนี่ยดึงผ้าฟุ่มเสียงฮือฮาข้างหน้ากันเลยทีเดียวสำหรับคันนี้ถูกต้อง
โอ้เนี่ย
เพราะว่าคันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์แล้วก็ถือว่าเป็น
ครับ
big surprise ของงานเราในวันนี้ด้วย
ครับ
นะครับ รุ่นนี้เลย
ก็ Burgman Street นั่นเอง
ครับ
คือ Burgman เนี่ยมี ดี เอ็น เอ ความหรูหรามาจากรุ่นพี่อย่าง Burgman หกห้าศูนย์
ครับ ครับ
Burgman สี่ร้อยแล้วก็รุ่นเล็กอย่าง
ครับ
Burgman Street คันนี้นะครับ
ครับผม
ซึ่ง Burgman Street คันนี้เนี่ย ก็มี ซี ซี อยู่ที่พิกัด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี
ครับ
คันไม่ได้ใหญ่เหมือนกับ
ฮะ
Burgman สี่ร้อยอ่า
อันนู้นฮะ
เล็กลงมาหน่อย
ครับ
นะครับ ใช้ในครอบครัวใหญ่กว่า Avenis นิดนึง
ครับ
นะครับ แต่ว่าสไตล์คนละแบบกัน
อ่ะ
อ่า ใครที่ชอบ
แบบนี้สไตล์เป็นแบบไหน
ใครที่ชอบ luxury นิดนึง อ่า ฉันต้อง ฉันต้องแบบ อืม มีมีเครื่องประดับนิดนึง
อ่า ครับครับครับ
ฉันต้องพรีเมียมนิดนึง
ครับ
ผมว่าคันนี้มันเสริมบุคลิกภาพให้กับคนที่อยากได้
ครับ
เพื่อนคู่ใจสักคันหนึ่ง
อ่า ถูกต้องครับ
นะฮะ นะตัวตัวนี้แหละ แต่ว่าคันนี้เนี่ยเราเอามาโชว์
อืม ครับ
กันให้ดูในงานนะครับก็ใครอยากดูก็เฉพาะในงานนี้เท่านั้นนะครับท่านผู้ชม
ครับ อ้า
อ่า
วโอ้โห พี่เบนนี่จั่วแบบจั่วแบบ
อ่า
มาดิ มา มาซื้อเลยมาซื้อเลย
มามาเลย
แต่เอามาให้ดูก่อนเอามาให้ดูก่อน
ยังไม่ขาย
เอามาให้ดูก่อนนะฮะ อดใจรอนิดนึงนะฮะ
ครับ
ก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับ ที่บูธของ Suzuki Society Thailand นี่แหละ
คาดว่าเร็วๆนี้แน่นอนแชมป์ครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับ
ครับ
คาดว่าเร็วๆนี้ได้รู้ราคา
ครับ
ได้จับได้จองกันแน่นอนครับสำหรับ Burgman Street ครับผม
ถูกต้อง ถูกต้องนะฮะตอบโจทย์เลยทีเดียว
ครับ สวยงาม สวยงามคันนี้
สวยสวยสวย คืออย่างที่โอ้โหพี่เบนพูดผมนึกภาพออกเลย อันนี้ก็เหมือน feel ประมาณแบบเราออกไปแบบง่ายๆ
ใช
นิด่นึงอะไรอย่างนี้นะฮะ แต่อันเนี้ยเหมือนเราต้องมีอ c เซสซอรี่เช่นใส่หมวก ใส่รองเท้าผ้าใบ
อ่า
ใส่นาฬิกา
ใช่ครับ มันไลฟ์สไตล์เนาะ
ใช่ใช่ใช่ก็เรียกว่าแล้วแต่คุณจะชอบแล้วกันว่าคุณอยากจะได้ไหน Avenis หรือว่า
ใช่ ใช่ ครับ
Burgman Street นะครับ
Burgman Street ครับผม
ครับ